สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อาร์ ซี เอ็น Channel ค่ะมวยเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะมวยจะมาแชร์เรื่องราวสั้นๆนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เพื่อนๆได้ดูกันแล้วหรือยังคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับอัตราภาษีค่ะ ว่าอัตราภาษีของสรรพากรในประเทศไทยเราเนี่ยเขาคำนวณยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นตาราง Excel ช่วยคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ได้จากใน Google เลย มีคนปล่อยให้ดาวน์โหลดไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งตารางนี้ช่วยอะไร ช่วยให้เราทราบค่ะว่ารายได้ค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนของเรา พอคำนวณมาแล้วอะค่ะ เราจะต้องเสียภาษีอยู่ที่เท่าไหร่ มันสามารถทำให้เราคิดย้อนกลับในการหาค่าลดหย่อนของเราได้เยอะเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวเงินได้นะคะ เราก็จะใส่เป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง เพราะว่าเราเป็นพนักงานประจำนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ มีรายได้จาก สี่สิบ วงเล็บอื่นๆ สามารถเลือกใส่ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ของว่าเป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง เป็นเงินเดือนค่ะ อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติตรงค่าใช้จ่ายค่ะ โปรแกรมก็จะมีการแจ้งมาอยู่แล้วค่ะ ว่าเราได้หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาท ตามกฎของกรมสรรพากร รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สี่แสน ค่ะ ก็คือเป็น ห้าแสน หัก หนึ่งแสน และลดหย่อนปีนี้ว่าขออนุญาตไม่ใส่นะคะ ว่ามีลดหย่อนเท่าไหร่บ้าง ซึ่งปกติแล้วมันจะมีลดหย่อนของผู้มีเงินได้อยู่แล้ว ตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ รายได้หักค่าใช้จ่ายและหักค่าลดหย่อนค่ะ ของม้วนมีอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ตรงนี้ทางสรรพากรจะนำตัวเลขนี้ค่ะ ไปคำนวณภาษี อัตราภาษีที่สรรพากรคำนวณนะคะ เป็นแบบขั้นบันได ขั้นบันไดยังไง เรามาดูตารางนี้กันเลยค่ะ ตารางนี้ค่ะ เอ่อ ขั้นบันไดแรกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากรายได้หักค่าใช้จ่ายและหักค่าลดหย่อนของแถวนี้นะคะ เราจะหักแยกออกมาค่ะ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกจะไม่เสียภาษี อัตราคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ขั้นบันไดที่สองค่ะ เราแยกอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มาเป็นขั้นที่สองที่จะเสียภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ขั้นบันไดที่สามค่ะ ส่วนเกินของ สามแสน บาทถึง ห้าแสน บาท ตรงนี้ค่ะ เราจะมาเป็นขั้นบันไดที่สาม ก็คือ สี่หมื่น ขั้นบันไดที่สาม ตรงนี้ค่ะ โดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่พัน บาท ตรงนี้คือเรามีรายได้หักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อน แล้วเราเอามาคำนวณภาษีทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ เงินที่เราจะต้องเสียภาษีในปีที่ผ่านมานี้ค่ะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าบริษัทของเพื่อนๆ มีการนำส่งภาษีเงินได้ของเพื่อนๆไว้ตลอดทั้งปี เราลองมาใส่ที่ช่องนี้กันดูนะคะ สมมุติของม้อยค่ะ มีการหักภาษีเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ม้อยขออนุญาตใส่ หนึ่งหมื่น นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าภาษีที่จะต้องเสียจริงค่ะ จะเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเงินภาษีที่ม้อยจะต้องเสียค่ะ ของปีนี้ก็คือ หนึ่ง พันห้าร้อย บาท วิธีการคำนวณง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆลองคำนวณดูนะคะ
หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้ยื่นภาษีนะคะม้อยแนะนำให้ไปดูคลิปของม้อยทั้งสองคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วยังมีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติม ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนจากกันวันนี้ม้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ม้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all.